สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนคลิปนี้มาอัปเดตเตรียมความพร้อมสำหรับวันปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 8 กับบอสบอยศิริชัยนะครับผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยที่เตรียมความพร้อมสำหรับปีนี้การปิดฤดูกาลก็อยู่ที่วัดบ้านโนนสแบงก็จะเป็นที่ประจำแอดมินไปก็ไปทุกปีนะครับทั้งปิดทั้งเปิดสำหรับปีนี้ก็ไม่พลาดนะครับในวันที่ 26 เดี๋ยวไปดูความพร้อมนะครับว่าบอสบอยเตรียมพร้อมอะไรนะครับให้กับแฟนๆที่จะเดินทางนะครับมาปิดฤดูกาลแล้วก็ตรงกับวันเกิดของบอสบอยด้วยนะครับ
ปิดฤดูกาลนะครับผู้ใดบ่ท่านได้ เข้ากลุ่มก็เข้าไปรอในกลุ่มนะครับ อันนี้เวทีด้านหลังนะครับก็จะเป็นโครงนั่งร้านทั้งหมดเพราะว่ารองรับจอ LED ที่เราจะเอามาใส่ชุดใหญ่เต็มด้านหลังเลยนะครับ มื่อนี้ฝนบ่ตกวันตกอยู่ครับคิดว่าวันที่26คงสิบ่ตกดอก ทางวัดก็ทำห้องน้ำเพิ่มนะครับ เฮ็ดห้องน้ำเพิ่มทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา นะครับก็มีห้องน้ำเพิ่มตรงนี้ก็4ห้องอีกฝั่งนั้น10ห้องครับ ฝั่งนี้4ห้อง วันนั้น มือวันที่26ก็สิมี ถวายพระทหารเพลอย่างพระเพลครับ ถวายผ้าไตรแล้วก็ ผูกแขนสู่ขวัญบายศรีสู่ขวัญ พ่อปอฉลาดหน่อยมา เป็นหมอสูตร นะครับแล้วก็เลี้ยง โตจีน พี่ๆแม่ๆผู้เพิ่นมาตะเว้นก็สามารถมากินข้าวน้ำกันได้เด้อครับ พอผมก็ ถือโอกาสเลี้ยงทีมงานพร้อมนะครับทั้ง300คนแล้วก็สั่งมาไว้ถ้าเพื่อ FC แฟนคลับอยู่ ประมาณหนึ่ง นะครับ สำหรับผู้ใดมาก่อนมาตั้งแต่เที่ยงนะครับ อยากมาผูกแขนวันเกิดก็ขอเรียนเชิญครับเชิญทั้งไลฟ์สดนี่แหละ สมัยใหม่แล้ว <laughs> มันอาจจะไม่ได้เชิญเป็นรายบุคคลนะครับคันพี่น้องมีใจอยากมา เลี้ยงเพลทำบุญเพลน้ำกันกับผมนะครับแล้วก็ มาผูกแขนบายศรีสู่ขวัญ กับมาส่งประมาณเที่ยง 11 โมงเที่ยงครับ อยากไปปิดวงที่สุดเลยผมก็บ่แน่ใจว่าคนสิหลายบ่เด้อเพราะว่ามันเป็นกลางสัปดาห์แล้วมันอยู่ในช่วงเวลาทำงานคือ คนที่มาเนี่ยต้องลางานวันพุธพฤหัสเราอาจสิลาต่อวันศุกร์ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเป็นคืนวันพุธ แต่ว่าคันผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดเบิ่งนะครับแต่ก็อยากให้มาหน้าเวทีแต่ว่าพื้นที่ มื้อนี้คือรอบนี้คือเฮาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ทำไมไม่เล่นที่บ้านคือจังสี่ครับพี่น้อง ตอนนี้บ้านผมกำลังเคลียร์พื้นที่คือโดมกับพึงสั่งแล้วนะครับ โดมกับพึงเฮ็ดแล้วเฮ็ดโดมใหม่แล้วพื้นที่มันยังบ่ทันได้เคลียร์มันยังบ่ ทำความสะอาดบ่ได้แล้วเฮาก็เอาไว้ทำรองรับ คือผมมันเป็นวันเกิดผมแม่ แล้วผมสิทำบุญพร้อมแล้วผมสิเลี้ยงขอบคุณลูกน้องพร้อม คือปกติแต่ละปีทุกปีที่ผ่านมา2 ปีที่ผ่านมาเนาะเฮาสิปิดวงก่อนแล้วก็เลี้ยงกันอีกคืนนึงก็คือเลี้ยง วงดนตรีแบบดื่มกินเหล้ากินหยังกันแต่ปีนี้ผมบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น ผมสิเลี้ยงใส่เพลเลยครับเลี้ยงพระแล้วก็เลี้ยงลูกน้องต่อกินโต๊ะจีนอาจสิบ่ได้มีเครื่องดื่มอิหยัง บ่ได้ประหยัดเด้ครับแต่เพื่อความเรียบร้อยคือผมคิดว่าทุกคนเพลียพอแห้งแล้วเราก็สิอยากกลับบ้านปิดวงปุ๊บคือแยกย้ายกลับเลย ครับ พื้นที่บ้านก็เลยสิเอาไว้จัดงานหม่องหันก็เลยมาจัดงานอยู่วัด นะครับ ก็เลยมาจัดงานอยู่วัดนี่คือเหตุผล แล้วก็ พื้นที่มันบ่เรียบร้อยไหมฮะ พื้นที่มันบ่เรียบร้อยห้องน้ำห้องหยังมันก็ยังบ่ คือมันบ่มีคนอยู่อ่ะ เมื่อกี้นี่ผมเดินสายไปตลอดแม่นบ่ฮะ ผมเดินสายไปตลอด แล้วที่นี่ ห้องน้ำอิหยังก็บ่ได้ทำความสะอาดไว้ซึ่งปิดอยู่บ้านนั่นก็ได้อยู่แต่มันต้องใช้เวลาเตรียมสถานที่ มันบ่คือเปิดวงนี่เปิดวงคือเฮามีเวลาพอเฮาบ่ได้ไปงานไสเฮามีเวลาเคลียร์พื้นที่แต่ปิดวงเฮาเฮ็ดงานมานี่เพิ่งได้หยุดมื้อนี้ ครับผมก็เลยได้มาเปิดวัดเปิดวัดก็บ่เป็นหยังดอกวัดกับเฮียนก็อยู่เคียมกันอยู่ข้างกันนะครับ ยางหอดอยู่ไปจอดรถอยู่บ้านก็ได้ครับ FC พี่น้องคือพื้นที่จอดรถคือเฮาไปจอดอยู่บ้านพักใจเกินร้อย กับพื้นที่ก็กว้าง นะครับกับห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกเขาก็เป็นการรับแขกอยู่ในบ้านนะครับ อยู่วัดกะเป็นวัดที่ผม เป็นผู้ เงินว่าอย่างไร เป็นผู้ดูแลเนาะ ห้องน้ำห้องท่าก็เฮ็ดไว้ถ้ารองรับสะดวกสบาย สถานที่ก็กว้าง
วันที่ 26 นะครับ ใครที่ไปตั้งแต่ ประมาณสักเที่ยงอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะไปรับประทานอาหารได้ที่บ้านพักได้บอสบอยก็เตรียมนะครับ วันนั้นก็จะเป็นวันเกิดของบอสบอยด้วยก็จะมีพิธีต่างๆ แล้วก็จะมีงานเลี้ยงให้กับศิลปินแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จัดในวันเดียวกับวันปิดวง ซึ่งแตกต่างจากที่บอสบอยพูดจากที่ปีก่อนๆก็จะเป็นการกินเลี้ยงกันในช่วงของค่ำคืนสนุกสนานการมีวงดนตรี ส่วนปีนี้บอสบอยก็เลยถือโอกาสตรงจุดนี้นะครับทำเรียบง่ายนะครับ ก็วันที่ 26 นี้ในช่วงของกลางวันก็กินเลี้ยง แล้วก็เป็น วันเกิดของบอสบอยด้วยนะครับเลี้ยงทีมงานต่างๆแล้วพอตกในช่วงเย็นก็
ขอเรียนเชิญนะครับ ไปจนถึงบ้านเสร็จเขาก็กินข้าว
ขึ้นเวทีนะครับ ในช่วงของการปิด
เป็นที่ผม standby ไว้ประมาณ
ฤดูกาลส่งความสุขนะครับส่งท้ายให้กับแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยทุกๆคนยังไงก็
10 60 โต๊ะ เพื่อ FC ผู้ใดมาก่อน
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที
บางท่าน่เพิ่นนั่งโดยสารมา
เดินทาง
โรงแรมบ่ทันได้สามารถมาเล่นอยู่บ้านก็ได้นะครับ
ไปจวดนะครับไปสนุกหน้าเวทีไม่ได้ก็กลุ่มปิด
มาเล่นอยู่บ้าน
บอสบอยก็เชิญชวนนะครับว่ามันเป็นวันพุธไม่ได้ตรงกับวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์
ใจเกินร้อยก็ได้ ยาวๆไว้ เดินไว้ถ้ารองรับพี่น้อง
วันหยุด สำหรับในปีนี้
สาดเอาหมอนไป
นะครับก็
ไว้ถ้านอนเล่นกลางเว้นนะครับ
ทุกคนก็คงจะไปได้นะครับเลิกงานถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างแอดมินก็
อาบน้ำอาบท่า
กะว่าจะเลิกงานแล้วนะครับตอนช่วง
ผู้ใด ได้จองโรงแรมก็เข้าโรงแรม
บ่ายๆก็ถึงจะเดินทางเข้า
ผู้ใดบ่ได้จองโรงแรมก็อาบน้ำอยู่บ้านหมอลำก็ได้
ในตัวจังหวัด ก็ไม่ไกลนะครับก็ไปอยู่แล้วนะครับไม่พลาดอยู่แล้วสำหรับ
นะครับอาบน้ำอยู่น้ำแม่แอนก็ได้ จองหน้าเวทีตอนแรกเริ่ม2 ทุ่มสิเริ่มเร็วจักหน่อย
งานนี้นะครับก็จะเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับบรรยากาศหลายๆมุมมองนะครับที่
เอาบอสบอยมาสอน คนในใจเกินร้อยจากกาญจนบุรี
นอกเหนือจากการไลฟ์หรือว่าบรรยากาศ
ครับผมสนับสนุน
รอบข้างให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่งข่าวสารนะครับที่แอดมิน
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ
หยิบมาอัปเดตให้กับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็ลูกบ้าน AB ให้ได้ทราบกันนะครับข่าวสารอีกหนึ่งเรื่องนั้นก็คือบอสบอยนะครับ เห็นบอสบอยโพสต์ชุดนะครับต่างๆของ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยบอสบอยจะเปิดให้ดูให้ชมนะครับเผื่อมีวงหรือว่าวงดนตรีต่างๆขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือว่า
กดลิงก์ที่
โรงเรียนนะครับที่ต้องการที่จะใช้ชุดแดนซ์ชุดโชว์ต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ในวันที่
ปิดฤดูกาลนะครับ อยากไปปิดวงที่สุดเลย
28 บอสบอยก็บอกว่าวันเดียว
แน่ใจว่าคนสิหลายบ่เด้อเพราะว่า
วันที่ 28 ให้ทุกคนเข้ามาดู
กลาง มันอยู่ในช่วง
นะครับว่าเผื่อมีใครสนใจ
คนที่มาเนี่ยต้องลา
มีวงไหนสนใจในเรื่องของชุดในเรื่องของกระบะอะไรต่างๆก็
งานวัน พุธพฤหัส อาจสิลาต่อวันศุกร์ประมาณนี้ครับเพราะว่ามัน
สามารถที่จะมาซื้อหามาดูได้ในวันที่ 28 นะครับเจอกันเด้อนะครับหน้าเวที
เพราะว่าคันผู้ใดมาบ่ได้ กลุ่ม ก็อยาก
ในวันที่
ที่แต่ว่า
26 นะครับ
มื้อนี้